แมนบจ้าบัตรหน่อยพันไม่อ่านใช่ปะอ่านแล้วจ้าเจี๊ยบจ๋ารักลุงป้ากด2 ครั้งครับรักมากกว่านั้นให้กด4 ครั้งครับพี่ไอที่เจ้าเดี๋ยวที่อ่านซับ ไม่เข้าใจทำไมต้องว่าน้องด้วยน้องเป็นหลาน ลงกับป้าครับผม
ดูดหน่อยครับผมดูดหน่อย
จำ กินนม
คนหายหมดแล้ว คนหายหมดแล้วครับ
เท่าไหร่
เหลือ600เอง
ได้เหรอ
กำลังดูดคนจากช่องพี่ชิดอยู่นะครับ
ที่ดูบักแตงโมจะบังจะบังจะบังกัปตัน หาว่าเราเขาจะไม่ดูกัปตันเขาจะดูแตงโม
นู่นโอ้
ดูชานม
ว่ายทำไมคนมาดูช่องนี้เยอะนะครับ
<laughs> นี่ไงเสื้อแดง
ได้มุม
รบกวนเดินผ่านกล้องให้หน่อยครับผม นี่ไงครับโอเคครับขอบคุณมากครับ <laughs> ป้าไหลอยู่
อ๋อ อยู่มุมนี้เลยวะ แบตก็จะหมดแล้ว
สุดยอดครับผมเดินไปจ้าชานม เอากินนมลองทอง
ครับครับเดี๋ยวตั้งกล้อง
มีกาแฟป่ะอาหารซื้อกาแฟกินเอาไป
ก่อนนะ
เรามาแบบแตงโมครับผม ปิงปิงกำลังจีบน้องนกยงอยู่นะ บางไหนครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบางบางบางของมัน
ไม่ให้เขาดูผ่านทะลุกล้องผมไง
อืม